สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน ตลาดนักเตะซัมเมอร์เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับและนักเตะที่ได้รับการจับตามองมากสุดนั่นคือแข้งระดับตลอดกาลอย่างลีโอเนล Messi ที่เส้นทางอนาคตของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเรานะครับจะมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวกับกระแสที่ว่า Messi กำลังจะกลับบาร์ซ่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับโดยกระแสระหว่าง Messi กับบาร์ซ่าเริ่มแรงๆขึ้นในทุกวันครับหนึ่งในข่าวอัปเดตล่าสุดที่น่าสนใจจากเลอปาริเซียงสื่อฝรั่งเศสที่เชื่อถือได้ระบุว่าการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ระหว่าง Messi กับปารีสได้ยุติหรือปิดประตูลงแล้วก็หมายความว่าสัญญา Messi กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ทางที่มองย้อนกลับไปนะครับช่วงเวลาส่วนใหญ่ของซีซั่นนี้ Messi มักได้รับการคาดหมายว่าจะต่อสัญญากับปารีสต่อไปแต่อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมื่อสโมสรบาร์เซโลนาทีมเก่าเรียกได้ว่าเป็นบ้านของ Messi นั้นกระโจนเข้ามาร่วมวงแย่งลายเซ็นของเลโอโดยโจลาปอต้าประธานสโมสรนะครับรวมไปถึงกุนซือและเพื่อนเก่าอย่างชาบี้เอร์นันเดสได้แสดงความปรารถนาผ่านสื่อชัดเจนว่าต้องการว่าที่โคตรตำนานสโมสรรายนี้กลับบ้านณจุดนี้เริ่มมีหลายรายงานระบุครับว่า Messi เองก็สนใจที่จะกลับบาร์ซ่าเช่นกันเขาใฝ่ฝันและพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับไปและหนึ่งในปัจจัยสำคัญสุดก็คือครอบครัวเพราะบาร์เซโลนานั้นไม่ใช่แค่บ้านสำหรับ Messi ครับแต่มันยังเป็นเมืองที่เป็นบ้านของครอบครัวเขามาโดยตลอดแต่ทว่าแม้ Messi จะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแต่การจะเซ็นสัญญาในซัมเมอร์นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทางเจ้าบุญทุ่มก็ทราบสถานการณ์ดีว่าพวกเขากำลังมีปัญหาด้านการเงินและกำลังขัดแย้งกับลาลิก้าเรื่องลงทะเบียนนักเตะเคราดโรเมโรกูรูข่าวคนดังนะครับรายงานว่าเมื่อปลายเดือนที่มามีนาคมที่ผ่านมาบาร์เซโลนาได้มีการยื่นแผนงานในการดึงตัว Messi ให้ลาลิก้าพิจารณาแล้วแต่ทว่าตอนนั้นนะครับลาลิก้ายังไม่อนุญาตเพราะมองว่ายังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ Financial Fair Play แต่อย่างไรก็ดีโรเมโรเผยว่าคาเบียเตบาสประธานลาลิก้าอยากเห็น Messi ย้ายกลับมาพร้อมเชื่อว่ามีข้อตกลงลับๆกับเจ้าบุญทุ่มเอาไว้แล้วและในอีกไม่กี่วันข้างหน้าบาร์เซโลนาจะยื่นแผนให้ลาลิก้าพิจารณาอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าพวกเขานะครับมองว่าการกลับมาของ Messi จะส่ง impact อย่างสูงต่อลีกและด้วยเหตุนี้แหละครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจึงเริ่มเห็นลาลิก้าลงคอนเทนต์หรือคลิปเก่าของ Messi มากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ตัว Messi เองก็พร้อมจะลดค่าเหนื่อยเพื่อให้ได้กลับบ้านเก่าตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับประธานสโมสรอาจจะทำทุกอย่างเพื่อให้ Messi กลับมาแบบที่เขาเคยบอกหรือเปล่าซึ่งโรเมโรนะครับเคยรายงานด้วยว่าเตบาสเชื่อว่า Messi ได้ตอบตกลงกับบาร์ซ่าแล้วและนั่นแหละครับอาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมลาปอต้าถึงตอบแฟนๆว่าใช่มาถูกถามว่า Messi จะกลับมาบ้านหรือเปล่าท้ายนี้คงต้องบอกแหละครับว่าไม่ว่าใครย้ายเข้าย้ายออกในซัมเมอร์นี้แต่ข่าวที่แฟนบอลบาร์ซ่าจะรอคอยมากที่สุดนั่นคือข่าวที่ Messi ผู้เดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้า Messi ย้ายกลับมาจริงๆนะครับมันจะเป็นหนึ่งวันที่แฟนๆบาร์ซ่ามีความสุขมากที่สุดกับภาพที่ Messi กลับมาสวมชุดแข่งสีแดงน้ำเงินอีกครั้งและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิมนิยามมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน